สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้อาจารย์ก็จะมาบรรยายวิชานิติกรรมและสัญญานะโดยเนื้อหาที่อาจารย์จะบรรยายในคลิปนี้นะก็จะเป็นในเรื่องของมัดจำนะซึ่งก็จะอยู่ในมาตรา สามเจ็ดเจ็ด และ สามเจ็ดแปด นะ เนี่ยมาตรา สามเจ็ดเจ็ด ตรงนี้ก็จะบอกถึงลักษณะของมัดจำนะแล้วก็บอกถึงประโยชน์หรือวัตถุประสงค์ของมัดจำด้วยนะ โดยมาตรา สามเจ็ดเจ็ด บัญญัติว่าเมื่อเข้าทำสัญญาถ้าได้ให้สิ่งใดไว้เป็นมัดจำท่านให้ถือว่าการที่ให้มัดจำนั้นย่อมเป็นพยานหลักฐานว่าสัญญานั้นได้ทำขึ้นแล้วนะ อันหนึ่งมัดจำย่อมเป็นประกันการที่จะปฏิบัติตามสัญญานั้นด้วยนั้นประโยชน์ของการวางมัดจำก็คือว่าอะไรฮะเมื่อมีการวางมัดจำปุ๊บย่อมเป็นข้อสันนิษฐานว่าสัญญาเนี่ยได้ทำขึ้นแล้ว นะ สัญญาเนี่ยได้ทำขึ้นแล้วนะนั้นหากมีการโต้เถียงกันว่าเอ๊ะสัญญายังไม่เกิดขึ้นหรือสัญญายังไม่ทำกันขึ้นนะหากเราไปดูนะแล้วปรากฏว่ามันมีการวางมัดจำอย่างเงี้ย ต้องสันนิษฐานไว้เลยว่าสัญญาเนี่ยได้เกิดขึ้นแล้วหรือทำสัญญากันขึ้นแล้ว และกรณีที่สองก็คือเมื่อมีการวางมัดจำปุ๊บก็จะเป็นหลักประกันในการปฏิบัติตามสัญญาใช่ไหมเพราะหากฝ่ายที่วางมัดจำไม่ปฏิบัติตามสัญญา เขาก็จะถูกริบมัดจำ ดังนั้นนะเขาก็จะขวนขวายในการที่จะ ชำระหนี้หรือปฏิบัติตามสัญญานั่นเอง นี่ถามว่าลักษณะของมัดจำเป็นยังไงนะตามตัวบทก็คือเอ่อต้องให้สิ่งใดไว้เป็นมัดจำใช่ไหมฮะโดยสิ่งที่จะให้เป็นมัดจำตรงนี้จะต้องเป็นสังหาริมทรัพย์ซึ่งมีค่าในตัวของมันเองนะโดยสังหาริมทรัพย์ตรงนี้จะเป็นเงินก็ได้ส่วนใหญ่นะมัดจำอาจจะเป็นเงินเนาะหรืออาจจะเป็นสิ่งของอย่างอื่นก็ได้ที่มีค่าในตัวเองนะเช่นรถยนต์แหวนเพชรสร้อยคอทองคำอะไรเงี้ยได้หมดนะคะขอให้เป็นสังหาริมทรัพย์นะ นี่ถามว่าเช็คเนี่ยจะวางเป็นมัดจำได้ไหมนะตามฎีกานะบอกว่าได้เพราะถือว่าเช็คเนี่ยเป็นสังหาริมทรัพย์และมีค่าในตัวของมันเอง แล้วถามว่าโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ในที่ดินนะแล้วก็สัญญากู้ยืมเงินตรงเนี้ยจะวางไว้เป็นมัดจำได้หรือไม่นะ ฎีกานะบอกว่าไม่ได้เพราะสิ่งเหล่านี้นะถ้าพิจารณาแล้วนะมันถือว่าเป็นกระดาษเพียงแผ่นเดียวนะไม่ได้มีค่าในตัวของมันเอง แม้มันจะเป็นเอกสารที่แสดงกรรมสิทธิ์หรือความเป็นเจ้าของอะไรก็ตามนะแต่ว่าศาลได้มีคำพิพากษาว่า ไม่ได้จะวางเป็นมัดจำไม่ได้นะเพราะว่าไม่มีค่าในตัวของมันเอง นะและถามว่ามัดจำตรงนี้จะต้องส่งมอบเมื่อไหร่คะตัวบทบอกว่าเมื่อเข้าทำสัญญานั้นหมายความว่าจะต้องส่งมอบกันในวันทำสัญญา หากส่งมอบก่อนหรือหลังวันทำสัญญาจะไม่ใช่มัดจำหรือแม้จะมีการทำสัญญาว่าจะให้มัดจำในภายหน้าอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ใช่มัดจำมัดจำจะต้องส่งมอบในวันทำสัญญาเท่านั้นนะ อย่างเช่นกรณีต่อไปนี้นะ เนี่ยใบสั่งจองระบุราคา ขายบ้านและที่ดินและระบุวันที่ วันสั่งจองนะ และระบุว่าในวันจองเนี่ยนะโจทก์ได้วางเงินจำนวน หนึ่งแสน บาท กับระบุถึงค่าโอนกรรมสิทธิ์ว่าผู้ซื้อและผู้ขายตกลงออกคนละครึ่งแสดงว่า ใบจองตรงเนี้ยนะฮะ นะ เป็นสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินระหว่างโจทก์กับจำเลยนะเพราะว่ามีการตกลงว่าจะไปจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ต่อไปในภายภาคหน้านะ และถามว่าเงินที่โจทก์นะได้วางไว้ในวันจองตรงนี้จำนวน หนึ่งแสน บาทตรงนี้ เป็นมัดจำนะฮะ ศาลตีความว่าเป็นมัดจำนะซึ่งเป็นพยานหลักฐานว่าสัญญาได้ทำขึ้นแล้วและนะถือว่าเป็นการปฏิบัติตามสัญญาด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นมัดจำเงินแสนบาทเนี่ยเป็นมัดจำนะนั้นถ้าหากว่าโจทก์ไม่ปฏิบัติตามสัญญานะ นะก็จะถูกริบเงินมัดจำอย่างนี้เป็นต้นนะคะ มัดจำต้องให้ในวันทำสัญญานะแต่ถ้าให้ภายหลังไม่ถือว่าเป็นมันทำเออเป็นมัดจำเนาะ เงินที่ผู้จองห้องพักโอนให้กับผู้รับจองห้องพักภายหลังจากวันที่เกิดสัญญาจองห้องพักแล้วไม่ใช่มัดจำเพราะไม่ได้ให้ในวันทำสัญญานะจึงไม่ถือว่าเป็นหลักประกันการปฏิบัติตามสัญญาหากว่าผู้จองเขา ไม่ปฏิบัติตามสัญญาคือไม่มาเช่าห้องพักถามว่าจะริบได้ไหมฮะริบไม่ได้เพราะมันไม่ใช่มัดจำเนาะนะ หรือตัวอย่างนี้นะสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินทำในวันที่สามมีนาคมปีสามสองระบุว่าในวันทำสัญญาผู้จะซื้อได้ชำระเงินสด สองแสน บาทและในวันที่ยี่สิบมีนาคมอีกสามล้านสามแสนบาทนั้น เงิน สองแสน บาทตรงเนี้ยนะฮะ เป็นเงินมัดจำนะเพราะให้ในวันทำสัญญาจะซื้อจะขายใช่ไหมส่วนเงินสามล้านสามแสนตรงเนี้ยไม่ใช่มัดจำนะแต่ถือว่าเป็นการชำระหนี้บางส่วนเนาะนั้นหากว่ามีการผิดสัญญาหรือมีการเลิกสัญญาปุ๊บเนี่ยนะถามว่าจะริบเงินมัดเอ่อเงินสามล้านสามแสนตรงนี้ได้ไหมคะไม่ได้เนาะเพราะมันไม่ใช่มัดจำนะคะ อันนั้นนะคะ มันต้องมอบให้ในวันทำสัญญาแต่อย่างไรก็ดีนะสิ่งที่มอบให้ในวันทำสัญญาเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่มัดจำก็ได้แต่มันอาจจะเป็นการชำระหนี้บางส่วนหรือชำระหนี้ล่วงหน้านั่นเองนี่เราต้องดูให้ดีว่ามันเป็นการชำระหนี้บางส่วนหรือไม่เพราะถ้ามันเป็นการชำระหนี้บางส่วนแล้วปุ๊บ หากว่าต่อมาไม่มีการชำระหนี้เนาะและมีการบอกเลิกสัญญาอย่างเงี้ยนะโดยหลักเมื่อมีการบอกเลิกสัญญาแล้วปุ๊บคู่กรณีต้องกลับคืนสู่ฐานะดังที่เป็นอยู่เดิม ดังนั้นนะการชำระหนี้ที่ได้กระทำมานะในตอนต้นก็จะต้องส่งคืนให้แก่กันนะจะริบไว้ไม่ได้เนาะนั้นเราต้องดูก่อนว่ามันเป็นมัดจำหรือเป็นการชำระหนี้บางส่วนนะ ซึ่งตัวอย่างฎีกาพวกนี้ถือว่าศาลตัดสินว่าเป็นการชำระหนี้ล่วงหน้าไม่ใช่มัดจำนะเมื่อตามรายงานไม่ได้ระบุว่าเงินจำนวน ห้าหมื่น บาทที่วางไว้ในวันขาย นะสำหรับการซื้อทรัพย์ตรงนี้นะเป็นมัดจำจึงแสดงว่าเป็นการชำระหนี้ส่วนหนึ่งของราคาซื้อไม่ใช่มัดจำนะคือโดยหลักแล้วนะถ้าหากว่ามันมีการ มอบเงินในวันทำสัญญาโดยไม่ระบุว่าเป็นมัดจำเนี่ยนะ ส่วนใหญ่ศาลก็จะ ตีความว่ามันเป็นการชำระราคานะหรือชำระหนี้ล่วงหน้านะ ดังนั้นหากฝ่ายที่ ชำระหนี้ล่วงหน้าไม่ปฏิบัติตามสัญญานะจนเกิดมีการเลิกสัญญาปุ๊บเนี่ยจะริบไว้ไม่ได้เพราะมันไม่ใช่มัดจำนะจะต้องกลับคืนสู่ฐานะดังที่เป็นอยู่เดิมนะ หรือตัวอย่างฎีกานี้นะจำเลยซื้อรถของกลางในราคา เก้าหมื่น บาทในสัญญานะ ระบุว่าในวันทำสัญญาผู้ซื้อวางมัดจำนะคือแม้จะระบุว่าวางมัดจำ หกหมื่น บาทแต่มันมีข้อความตอบว่าส่วนที่เหลือจะชำระให้เสร็จสิ้นภายในสิบห้าวัน นะ อย่างเงี้ยศาลฎีกามองว่าเงิน หกหมื่น บาทตรงเนี้ยมันไม่ใช่มัดจำนะแต่ถือว่าเป็นการแบ่ง นะชำระราคาเป็นสองงวด นะเพราะว่าถ้าเราดูเนาะ รถยนต์เนี่ยมันตกลงซื้อกันแค่ เก้าหมื่น เท่านั้นเนาะดังนั้น ถ้ามันส่งมอบในวันทำสัญญา หกหมื่น เนี่ยนะมันไม่น่าจะเป็นมัดจำไปได้และอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้อยคำ หลังจากนั้นก็คือ บอกว่าส่วนที่เหลือ จะชำระให้อีกสิบห้าวันข้างหน้าอย่างเงี้ยนะคือมันอ่านประกอบกันแล้วถือว่าเป็นการชำระหนี้ล่วงหน้านะแม้จะระบุว่าเป็นมัดจำมันก็จะไม่ใช่มัดจำนะคะ อันนี้เหมือนกันนะจำเลยทำสัญญาจะซื้อตึกพิพาท โจทก์นะทำสัญญาจะซื้อตึกพิพาทของจำเลยโดยโจทก์ชำระเงินดาว สามแสน บาทนะซึ่งเงินดาวเนี่ยนะถือเป็นส่วนหนึ่งของ ค่าตึก หนึ่งล้านสองแสนบาท นะดังนั้นมันจึงไม่ใช่การให้เพื่อที่จะประกันการปฏิบัติตามสัญญานะถือว่าเป็นการชำระหนี้ส่วนของราคาที่โจทก์จะต้องชำระล่วงหน้านะ มันไม่ใช่มัดจำนะไม่ใช่มัดจำเงินดาวนะถ้าสมมติว่าเงินดาวที่เราให้เนี่ยนะคะจะถูกนำเอาไปหักลบกับ ราคาทรัพย์นะที่ตั้งไว้อย่างเงี้ยอันเนี้ยจะไม่ใช่มัดจำนะแต่จะเป็นการชำระหนี้ล่วงหน้านั่นเอง นะคะ แต่ถ้าหากว่ามันไม่ใช่ชำระหนี้ล่วงหน้าแต่มันเป็นมัดจำอะเนาะนะเนี่ยผลเมื่อมีการวางมัดจำแล้วจะเป็นยังไงนะก็จะเป็นไปตามมาตรา สามเจ็ดแปด นะ คือมัดจำเนี่ยถ้าไม่ตกลงไว้เป็นอย่างอื่นท่านให้เป็นดังจะกล่าวต่อไปนี้นะแต่หากมีการตกลงนะไว้เป็นอย่างอื่น ก็ให้เป็นไปตามที่ตกลงกันแต่ถ้าไม่ตกลงก็จะเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดนะอันที่หนึ่งให้ส่งคืนหรือจัดเอาเป็นการใช้เงินบางส่วนเมื่อชำระหนี้ดังนั้นหากมีการชำระหนี้แน่นอนอาจจะส่งคืนเงินมัดจำใช่ไหมคะหรืออาจจะเอาเงินมัดจำเนี่ยนะฮะ เป็นการชำระหนี้บางส่วนก็ได้นะสองก็คือให้ริบถ้าฝ่ายที่วางมัดจำนะ ละเลยไม่ชำระหนี้แน่นอนใช่ไหมผู้วางมัดจำไม่ชำระหนี้ ซึ่งโดยหลัก มัดจำเนี่ยถือว่าเป็นประกันการปฏิบัติตามสัญญาใช่ไหมนั้นหากไม่ชำระหนี้ อีกฝ่ายหนึ่งก็สามารถริบได้นะหรือการชำระหนี้ตกเป็นพ้นวิสัยเพราะพฤติการอันใดหนึ่งซึ่งฝ่ายผู้วางมัดจำต้องรับผิดหรือมีการเลิกสัญญาเพราะความผิดของฝ่ายผู้วางมัดจำอย่างเงี้ยให้ริบนะส่วนอนุสามให้ส่งคืนถ้าฝ่ายที่รับมัดจำตรงเนี้ยละเลยไม่ชำระหนี้อาจจะเป็นสัญญาต่างตอบแทนใช่ไหมและปรากฏว่าฝ่ายที่รับมัดจำไม่ชำระหนี้ก็จะเป็นริบเงินมัดจำเขาไม่ได้หรือการชำระหนี้ตกเป็นพ้นวิสัยเพราะพฤติการอันใดหนึ่งซึ่งฝ่ายนี้ต้องรับผิดนะ ยกตัวอย่างเช่นนะ อันนี้สรุปนะสรุปก็คือว่าหนึ่งก็คือเมื่อมีการชำระหนี้ตามสัญญาโดยหลักก็ต้องคืนเงินมัดจำใช่ไหมหรือจะจัดเป็นการชำระหนี้บางส่วนก็ได้แต่การที่จะจัดเป็นการชำระหนี้บางส่วนตรงเนี้ยนะมันจะต้องเป็นหนี้ในงวดสุดท้ายนะถึงจะเอาเงินมัดจำเป็นการชำระหนี้บางส่วนได้นะ ยกตัวอย่างเช่นนะ เราอาจจะทำสัญญาเช่าซื้อใช่ไหมเช่าซื้อซึ่งโดยปกติจะต้องมีการผ่อนค่าเช่าซื้อเป็นงวดสมมุติว่าตกลงว่า จะชำระค่าเช่าซื้อยี่สิบงวดเนาะ งวดละ สองพัน บาทนะโดยมีการวางมัดจำตั้งแต่แรกเนี่ย หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาท เนี่ยถามว่า ในการที่เราไปชำระค่าเช่าซื้องวดที่สิบนะงวดที่สิบนะเราจะขอเอาเงินมัดจำตรงเนี้ยมาเป็นการชำระหนี้บางส่วนได้ไหมคะสำหรับงวดที่สิบไม่ได้นะ จะเอาเป็นการชำระหนี้บางส่วนได้นะเมื่อมีการชำระหนี้งวดสุดท้ายคืองวดที่ยี่สิบนะเราก็ขอมัดจำชำระหนี้เป็นการชำระหนี้บางส่วนแล้วก็ชำระไปอีก หนึ่งพัน บาทนี้เป็นต้นนะ สองก็คือให้ริบมัดจำนะซึ่งการให้ริบมัดจำเนี่ยก็จะเป็นไปตามอนุสองเนาะจะมีสามกรณีนะหนึ่งก็คือผู้วางมัดจำเนี่ยละเลยไม่ชำระหนี้ นะอาจจะเป็นกรณีอย่างนี้ได้นะคะ กอไก่จ้างขอไข่ให้ ตัดชุดแต่งงานนะจัดชุดแต่งงาน นะโดย ขอไข่เนี่ยคือมีงานเยอะมากเลยนะก็คืออาจจะรับตัดหลายเจ้าด้วยกันนะกอไก่ก็กลัวว่าขอไข่จะตัดไม่เสร็จภายในเวลาเนาะ นะ อย่างนี้ขอไข่ก็เลยโอเคตกลงที่จะวางมัดจำให้กับกอไก่แล้วกันถ้าไม่ส่งมอบชุดแต่งงานนะภายในเวลาที่ตกลงกันไว้ก็ให้กอไก่ริบเงินมัดจำได้นะ หนึ่งหมื่น บาทนะ วางเงินมัดจำ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยปรากฏว่าเป็นไงฮะผู้วางมัดจำละเลยไม่ชำระหนี้ก็คือไม่สามารถส่งมอบชุดแต่งงานให้กอไก่ได้ เนี่ยกอไก่ก็มีสิทธิ์ริบเงิน หนึ่งหมื่น บาทได้นะหรือการชำระหนี้ตกเป็นพ้นวิสัยเพราะความผิดของผู้วางมัดจำเหมือนกันนะอาจจะตัดชุดแต่งงานเสร็จแล้วปุ๊บ แต่ยังไม่ได้ส่งมอบปรากฏว่า ชุดแต่งงานตรงนี้ถูกไฟไหม้เพราะอะไรเพราะกอไก่ จุดไฟเผานะถือว่าการส่งมอบชุดแต่งงานตัวนี้มันเป็นผลวิสัยที่จะทำได้แล้วมันเกิดจากความผิดของใครคะเกิดจากความผิดของขอไข่ซึ่งเป็นผู้วางมัดจำอย่างนี้กอไก่ก็ริบเงิน หนึ่งหมื่น บาทได้นะหรือเมื่อมีการเลิกสัญญาเพราะความผิดของผู้วางมัดจำโดยหลักการที่จะเลิกสัญญาได้เนี่ยนะเอ่อมันจะต้องเป็นกรณีที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดสัญญาหรือไม่ชำระหนี้นะอีกฝ่ายหนึ่งก็สามารถที่จะบอกเลิกสัญญาได้เนาะนี่ปรากฏว่าเมื่อถึงกำหนดส่งมอบชุดแต่งงานแล้วขอไข่ ไม่ยอมส่งมอบชุดแต่งงานให้กับกอไก่กอไก่ก็เลยบอกเลิกสัญญาแสดงว่าการบอกเลิกสัญญาตรงเนี้ยมันเกิดขึ้นเพราะความผิดของฝั่งผู้วางมัดจำใช่ไหมฮะนั้นกอไก่ก็มีสิทธิ์ริบเงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้ได้ เนาะนะ เนี่ยให้ส่งคืนนะหากหนึ่งผู้รับมัดจำละเลยไม่ชำระหนี้สมมุติว่าอย่างนี้นะฮะ อ่า อ่าเหมือนกันนะฮะเอาเอาตัวอย่างนี้เหมือนกันเนาะ กอไก่นะฮะจ้างขอไข่ ตัดชุดแต่งงานนะแต่งงานนะ ทีเนี้ย ฝั่งที่วางมัดจำก็คือฝั่งไหนคะฝั่งกอไก่ วางมัดจำให้กับขอไข่ หนึ่งหมื่น บาทเนาะ วางมัดจำให้กับขอไข่ หนึ่งหมื่น บาท นะ เนี่ยปรากฏว่าเป็นไงฮะ เมื่อถึงกำหนด ส่งมอบชุดขอไข่ไม่ยอมส่งมอบชุดแต่งงานให้กอไก่ นี่ถามว่าขอไข่จะริบเงินมัดจำได้ไหมฮะไม่ได้นะ เมื่อผู้รับมัดจำไม่ชำระหนี้ก็ต้องส่งคืนเงินมัดจำให้กับกอไก่ นะ หรือการชำระหนี้ตกเป็นผลวิสัยเพราะความผิดของผู้รับมัดจำ ก็คือตัดชุดแต่งงานเสร็จแล้วแต่ก่อนที่จะส่งมอบตรงนี้ขอไข่ได้เผาชุดแต่งงานนะ ถือว่าการส่งมอบ นะชุดแต่งงานตรงเนี้ยมันตกเป็นพ้นวิสัยเพราะความผิดของกขอไข่ผู้รับมัดจำนั้นขอไข่ต้องคืนเงินมัดจำให้กับกอไก่นะ ส่วนกรณีที่สามตรงเนี้ยนะคะมีการเลิกสัญญาเพราะความผิดของฝ่ายที่รับมัดจำเนี่ยตัวบทมาตรา สามเจ็ดแปด ไม่ได้เขียนไว้ชัดแต่ว่า ศาลฎีกาได้มีคำพิพากษาเอาไว้นะคะว่า นะการกรณีที่มีการเลิกสัญญาเพราะความผิดของฝ่ายที่รับมัดจำผู้รับมัดจำก็จะต้องคืนเงินมัดจำเช่นเดียวกัน นะก็ยกตัวอย่างเช่นขอไข่ไม่ยอมส่งมอบชุดแต่งงานใช่ไหมคะ กอไก่ก็เลยเลิกสัญญา นั้นแสดงว่าการเลิกสัญญาเกิดขึ้นเพราะความผิดของฝั่งผู้รับมัดจำ ฝั่งผู้รับมัดจำเนี่ยต้องคืนเงินมัดจำให้กับผู้วางมัดจำกอไก่นั่นเองอันนี้ก็คือเป็นผลนะของมัดจำนะฮะ นี่มีข้อสังเกตตรงนี้นิดนึงว่าหากการชำระหนี้กลายเป็นพ้นวิสัยเพราะพฤติการอันใดหนึ่งอันจะโทษฝ่ายใดไม่ได้ คือจะโทษฝั่งลูกหนี้ก็ไม่ได้คือจะโทษฝั่งผู้ วางมัดจำหรือฝั่งผู้รับมัดจำก็ไม่ได้ อย่างเงี้ยผู้รับมัดจำจะต้องคืนเงินมัดจำให้กับผู้วางมัดจำ เพราะ เมื่อการชำระหนี้กลายเป็นพ้นวิสัยโดยเหตุที่จะโทษฝ่ายผู้วางมัดจำไม่ได้ใช่ไหม ผู้วางมัดจำเนี่ยก็จะหลุดพ้นจากการชำระหนี้ นี่หน้าที่ของมัดจำก็คือมันเป็นการประกันการชำระหนี้ใช่ไหมเมื่อเขาไม่มีหนี้ที่ต้องชำระก็จะต้องคืนเงินมัดจำให้กับเขานั่นเอง นี่ต้องโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้นะต้องคืน นะคะหรือกรณีสองก็คือมีการตกลงเลิกสัญญาด้วยความสมัครใจ นะคือต่างฝ่ายต่างไม่อยากผูกพันตามสัญญาละนะเช่นกนะตกลงขายรถให้กับขอนะโดยกไก่อาจจะวางมัดจำด้วยก็ได้นะแต่ต่อมาปรากฏว่ากไก่ไม่อยากขายนะขอไข่ก็ไม่อยากซื้อ นะ เนี่ยต่างฝ่าย ทั้งสองคนก็เลยมาตกลงกันว่างั้นเราตกลงเลิกสัญญากันดีไหมอย่างเงี้ยนะ เมื่อทั้งคู่ตกลงก็คือเป็นการเลิกสัญญาด้วยความสมัครใจนะ ฝ่ายที่รับมัดจำก็จะยึดมัดจำไว้ไม่ได้จะต้องคืนมัดจำให้กับผู้วางมัดจำอันนี้เป็นข้อสังเกตสองข้อด้วยกันนะ นี่ก็จะจบในเรื่อง มัดจำนะซึ่งในหัวข้อต่อไปนะอาจารย์ก็จะขึ้นเรื่องเบี้ยปรับนะสำหรับคลิปนี้อาจารย์ก็จะขอจบการบรรยายเพียงแค่นี้ก่อนนะสวัสดีค่ะ